กระบือเป็นสัตว์ที่อยู่กับสังคมและวัฒนธรรมทางด้านเกษตรกรรมของไทยมาช้านาน แต่ในปัจจุบันจำนวนกระบือของไทยลดลงอย่างต่อเนื่อง รวมถึงกระบือมีขนาดเล็กลง เนื่องจากขาดการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ที่เหมาะสม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะที่ปรึกษาและคณะทำงาน ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย โดยมีกรมปศุสัตว์ร่วมเป็นคณะทำงาน โดยมุ่งเน้นอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทยให้มีลักษณะที่ดีตรงตามพันธุกรรม และเพิ่มปริมาณให้เพียงพอ อันจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร รวมถึงส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย โดยใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ที่นำกระบือไปใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตร ต่อยอดการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการอนุรักษ์สายพันธุ์กระบือพื้นถิ่น
ที่ผ่านมานะครับกรมปศุสัตว์ได้มุ่งเน้นอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทย เพื่อให้มีลักษณะที่ดีตรงตามพันธุกรรม โดยมีการดำเนินงานด้านการพัฒนาสายพันธุ์กระบือไทย รวมทั้งสนับสนุนพ่อพันธุ์ชั้นดี นอกจากนี้กรมปศุสัตว์ยังได้สนับสนุนพืชอาหารสัตว์คุณภาพดี และยังสนับสนุนเมล็ดและท่อนพันธุ์พืชอาหารสัตว์ที่เหมาะสมให้เกษตรกรปลูกเป็นอาหารสัตว์อีกด้วย กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการรับรองการขึ้นทะเบียนพันธุ์กระบือปลักไทย เพื่อจะเป็นหลักฐานยืนยันพันธุ์กระบือปลักไทยแท้ และมีการบันทึกข้อมูลลักษณะประจำพันธุ์เพื่อให้ทราบโดยทั่วกันว่าประเทศไทยนั้นเป็นผู้พัฒนาปรับปรุงพันธุ์กระบือปลักไทยตามหลักมาตรฐานสากลและหลักวิชาการและหลักวิทยาศาสตร์
เดิมๆเลยเราเลี้ยงกระบือเองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ากระบือเนี่ยพันธุ์มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอดีปศุสัตว์ได้มาดูแลและพัฒนากระบือเราให้ได้ลูกพันธุ์ที่มันดีขึ้นด้วยการผสมเทียมค่ะ พอสวยขึ้นมันก็เป็นที่ต้องการของตลาดและได้ราคาขึ้น ตอนนี้มีความสุขค่ะ
งานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปลักไทย ประจำปี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยมีกิจกรรมการประกวดกระบือปลักไทย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การจัดแสดงพ่อพันธุ์กระบือปลักไทย ที่มีลักษณะตรงตามอัตลักษณ์ การจัดแสดงผลงานทางวิชาการ ส่งเสริมการเลี้ยงกระบือปลักไทย การแสดงนวัตกรรม โดยในปีนี้กรมปศุสัตว์ขอเชิญร่วมงานวันอนุรักษ์และพัฒนากระบือปลักไทย ประจำปี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาโคนม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีอาชีพ มีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ กรมปศุสัตว์พร้อมถวายงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทย ให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกร และอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป